มีเค้กสวยๆ มาให้ดูอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับจาก Cake and Baker นะครับ เค้กก้อนนี้นะครับเป็นเค้ก3มิตินะครับทำให้คุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ โจทย์ก็คือว่าเป็นผู้หญิงชอบแต่งตัวชอบเครื่องสำอางนะครับ เพื่อนๆก็เลยจัดให้อย่างเต็มที่ไปเลยนะครับ มีทั้งเครื่องสำอางถือกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ ด้านหลังเนี่ยที่เห็นเป็นรูปปันที่เราซ่อนไว้นะครับความจริงเค้กก้อนนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ สามารถดึงออกมาแล้วก็เป็นเงินขึ้นมาเลยนะครับ เราทำเป็นช่องไว้นะครับ แต่ลูกค้าไม่รู้นะครับพอดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นเงินเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมาก ออกมาสวยๆแบบนี้นะครับ มีกระเป๋าแบรนด์เนม ตกแต่งด้วยชุดเดรสนะครับได้หมดนะครับเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องสำอางลิปสติกที่ชอบนะครับ สามารถตกแต่งได้แถมด้วยก้อนเงินก้อนทองนะครับ เพื่อความเสริมความมงคลเสริมความมูเตลูนะครับ ตามสมัยนี้ครับเราต้องมูอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องประดับนะครับต่างๆ รูปคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถปั้นเป็นผมยาวผมสั้นได้นะครับ จัดให้ตามต้องการนะครับ พิมพ์ป้ายคำว่า Happy Birthday ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ จัดให้ครับ